กาญจนบุรี สัมผัสกับอากาศหนาว บอกรักที่สะพานมอญ ครั้งที่ 1 ท่านใดสนใจไปจดทะเบียนได้ นายอำเภอสังขละบุรี ชวนจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมฟรี ยังมีในโลกตลอดงาน พร้อมรับของที่ระลึก กระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่สังขละบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี มอบหมายงานให้นายบัณฑิต นามเครือ ปลัดอาวุโสอำเภอสังขละบุรี จัดกิจกรรมงานสมรสเท่าเทียมที่สะพานมอญครั้งที่ 1 เป็นช่วงเช้า สำหรับท่านที่ชอบแคมปิ้งและค้างคืนแบบธรรมชาติ เพื่อชมสะพานมอญยามค่ำคืน ได้รับการสนับสนุนพื้นที่จากเทศบาลตำบลวังกะ ในการจัดสถานที่กางเต็นท์ ซึ่งจะเห็นสะพานมอญในยามค่ำคืน สำนักทะเบียนอำเภอสังขละบุรี หน่วยงานราชการในท้องที่ และชุมชนชาวมอญ สนับสนุนความเท่าเทียมในสังคม ตามนโยบายของกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย วันจัดงานวันที่ 23 มกราคม 2568 ช่วงเช้าทุกท่านจะได้รับชุดมอญเพื่อใส่บาตรบริเวณสะพานมอญ โดยพระท่านจะมารับบาตรและให้พรกับผู้ร่วมงาน ทั้งนี้สำหรับชุดมอญได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มสตรีและวัฒนธรรมอำเภอสังขละบุรี สำนักบริหารการทะเบียน กรมการปกครอง ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนอุปกรณ์ในการจดทะเบียน จะทำการออกคำร้อง และลงชื่อผู้จดทะเบียนสมรส โดยท่านสามารถเลือกช่วงเวลาที่เป็นสิริมงคลในการลงชื่อได้ตั้งแต่เวลา 7:39 น. ถึง 8:09 น. จากนั้นร่วมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับนายอำเภอสังขละบุรี และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน รับมอบของที่ระลึก โดยทางฝ่ายจัดได้จัดเตรียมสถานที่ และน้องๆกลุ่มชาติพันธุ์มอญไว้กับทุกท่านเป็นที่ระลึก ท่านที่ต้องการไปขอพรจากพระภิกษุสงฆ์และรับเครื่องรางซึ่งเป็นลูกประคำได้ที่วัดหลวงพ่ออุตตมะ นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ในงานจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม ให้ทุกท่านที่อยากจะมาร่วมในงาน สแกน QR Code เพื่อตรวจสอบเอกสารความถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนวันงาน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้เร็วขึ้น ในงานมีการแจกของที่ระลึก ในส่วนค่าใช้จ่ายไม่มีฟรีตลอดงาน การจัดงานครั้งนี้เพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของอำเภอสังขละบุรี ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน